อย่ายึดแม้แต่คำว่า ธรรมะ คำว่า ธรรมะ สำหรับหลายคนอาจมีความหมายที่ลึกซึ้ง และเป็นสิ่งที่เปรียบเสมือนเข็มทิศในชีวิต แต่บางครั้งการยึดมั่นกับคำนี้มากเกินไป อาจทำให้เรามองข้ามความเป็นจริงที่สำคัญในชีวิตธรรมดาธรรมดาได้ การยึดมั่นในธรรมะอาจหมายถึงการเห็นสิ่งที่ไม่สามารถสัมผัสได้ในปัจจุบัน หรือการมองหาวิธีการที่ซับซ้อนในการเข้าใจสิ่งที่ง่ายดายเราจึงอาจจะต้องปล่อยวางคำว่า ธรรมะ และเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้เป็นการแสดงออกของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตประจำวัน หรือการเผชิญหน้ากับความท้าทายที่เกิดขึ้น แท้จริงแล้วธรรมะไม่ใช่แค่คำสอน หรือหลักการที่ต้องการให้เราเชื่อมั่น แต่มันคือการเข้าใจและรับรู้ถึงสภาวะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ความเข้าใจที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการจดจำคำพูดหรือการทำตามกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่เป็นการรู้จักที่จะปล่อยวางจากความคิดและการยึดติดกับสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราไม่สามารถสัมผัสกับความสงบภายในได้ ธรรมะที่แท้จริงไม่ได้มาในรูปของคำพูดหรือหลักคำสอน แต่คือการรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติและปัญญา ทั้งในเวลาที่ดีและในยามที่เรากำลังเผชิญกับอุปสรรคมันคือการรู้ว่าโลกนี้เป็นไปตามกฎของมันเอง และเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือท่าทีและความรู้สึกของเรา ในบางครั้งการปล่อยวางคำว่า ธรรมะ ก็เหมือนการปล่อยวางตัวตนของเราเองไม่ให้คำว่า ธรรมะ มาผูกติดกับการกระทำหรือวิธีคิดอย่างเคร่งครัด การทำเช่นนี้ช่วยให้เรามีพื้นที่ในการเรียนรู้และเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยการติดรอบที่เราเองเป็นคนกำหนดขึ้น ในที่สุดแล้วความเข้าใจในธรรมะที่แท้จริงคือการปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น และไม่ยึดติดกับคำว่า ธรรมะ จนทำให้เราหลงลืมความจริงที่ว่าธรรมะคือการที่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องในแต่ละขณะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจตัวเองหรือการกระทำที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ความสว่างที่แท้จริงมาจากการที่เราไม่ต้องพยายามเก็บเกี่ยวอะไรไว้ในใจมากเกินไป แต่ให้มันเป็นสิ่งที่เผยออกมาจากการเข้าใจตัวเองและธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา การปล่อยวางจากการยึดติดในคำสอน ความเข้าใจที่ไม่ต้องมาจากคำพูด ในทางธรรมะคำสอนเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจแนวทางในการดำเนินชีวิตและการค้นหาความสงบในจิตใจ แต่บางครั้งคำสอนก็อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดการยึดติด และรู้สึกว่าตัวเองต้องทำตามเพื่อที่จะบรรลุถึงความสุขหรือการหลุดพ้นจากทุกข์ เราอาจหลงลืมไปว่าความเข้าใจที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากคำพูดหรือทฤษฎี แต่เกิดจากการสัมผัสประสบการณ์ตรงและการตื่นรู้ในแต่ละขณะ การปล่อยวางจากการยึดติดในคำสอนหมายถึงการไม่ให้คำพูดหรือทฤษฎีต่างๆมาผูกมัดเราไว้ เราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับคำสอนหรือแนวทางใดๆอย่างเคร่งครัด แต่เราสามารถใช้คำสอนเป็นเครื่องมือในการพัฒนาจิตใจให้เราเข้าใจสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น การเข้าใจในตัวเราและในชีวิตนั้นเกิดจากการตั้งอยู่ในความสงบ และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง โดยไม่จำเป็นต้องมาจากคำพูดที่แนะนำ การยึดติดกับคำสอนอาจทำให้เราเกิดการเปรียบเทียบกับผู้อื่น หรือคาดหวังที่จะทำให้ได้ตามมาตรฐานที่เราตั้งขึ้นเอง นั่นอาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้หรือไม่พอใจในตัวเอง เพราะเรามองว่าเราไม่สามารถทำตามสิ่งที่คนอื่นพูดได้ทั้งหมด แต่การปล่อยวางจากการยึดติดในคำสอนช่วยให้เราค้นพบความจริงที่อยู่ในตัวเราเอง การรู้จักปล่อยวางจากความคาดหวังและยอมรับสิ่งที่เป็นไปในปัจจุบันเป็นวิธีหนึ่งในการเข้าใจความจริงที่อยู่เบื้องหลังคำสอนเหล่านั้น การสัมผัสความจริงภายในตัวเอง ความเข้าใจในธรรมะไม่ได้มาจากการจำคำสอนหรือการอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียว หากแต่เกิดจากการตั้งอยู่ในความรู้สึกและการสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราในแต่ละขณะ เมื่อเราสามารถตั้งใจอยู่ในปัจจุบันได้เราจะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคำสอนจากภายนอกมากเกินไป ตัวอย่างเช่นเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์เราอาจจะเข้าใจว่าทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตามคำสอน แต่การปล่อยวางในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหันหลังให้กับความทุกข์ แต่หมายถึงการยอมรับมันด้วยใจที่สงบและไม่ยึดติดกับมัน เราจะไม่ให้ความทุกข์นั้นเป็นตัวกำหนดความสุขหรือความสงบในใจของเรา เมื่อเรารู้จักปล่อยวางจากความคาดหวังที่จะหนีจากความทุกข์เราก็จะเห็นว่าความทุกข์นั้นไม่สามารถครอบงำจิตใจเราได้ตลอดไป การปล่อยวางและการเดินทางสู่ความเข้าใจที่แท้จริง การเดินทางสู่ความเข้าใจในธรรมะไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องเข้าใจในทุกสิ่งที่กล่าวถึงในคำสอน เราไม่จำเป็นต้องทำตามทุกขั้นตอนของการปฏิบัติ หรือทฤษฎีเพื่อที่จะไปถึงการหลุดพ้นจากทุกข์ แต่สิ่งที่สำคัญคือการเดินทางของเราเองการได้สัมผัสกับความจริงในแต่ละวัน ความเข้าใจที่แท้จริงนั้นมาจากการตื่นรู้ในขณะนั้นๆ และการเรียนรู้ที่จะเห็นทุกสิ่งตามที่มันเป็นโดยไม่ยึดติดกับการตีความหรือคำอธิบาย ในระหว่างการเดินทางนี้เราอาจพบว่า เรามีความเข้าใจใหม่ๆเกิดขึ้น การที่เราเปิดใจและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการปรับตัวและไม่ยึดติดกับมุมมองใดมุมมองหนึ่งอย่างสุดโต่ง การปล่อยวางจากการยึดติดในคำสอนคือการทำให้คำสอนเหล่านั้น กลายเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างชีวิตของเรา แต่ไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมหรือจำกัดเรา การปล่อยวางจากการยึดติดในคำสอนเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากการผูกมัดทางจิตใจที่เกิดจากการตีความหรือคาดหวังในคำพูด การเข้าใจธรรมะที่แท้จริงนั้นไม่มาจากการจำสิ่งที่เราอ่านหรือฟัง แต่เกิดจากการสัมผัสประสบการณ์ตรงในชีวิตจริงการปล่อยวางทำให้เราเห็นความจริงในตัวเองและในทุกสิ่งรอบตัว โดยไม่ต้องยึดติดกับทฤษฎีหรือคำสอนที่อาจเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการค้นหาความสงบภายในใจ การเข้าใจตัวเองและสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะคือหนทางที่แท้จริงในการปลดปล่อยจากทุกข์และการมองเห็นธรรมะในชีวิตประจำวัน ธรรมะในชีวิตประจำวัน การเห็นความจริงโดยไม่ต้องยึดติด การเห็นความจริงอย่างแท้จริงในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องที่บางคนอาจมองว่าเป็นสิ่งที่ยากหรือซับซ้อน แต่จริงๆแล้วธรรมะที่ทำให้เราเห็นความจริงนั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด การที่เราจะเข้าถึงความจริงในชีวิตนี้ได้อย่างแท้จริงไม่จำเป็นต้องพึ่งสิ่งใด นอกจากการฝึกฝนใจให้มีสติและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ ความจริงที่ไม่ต้องยึดติด หนึ่งในหลักธรรมะที่สำคัญคือการเห็นความจริงโดยไม่ต้องยึดติด ซึ่งหมายถึงการเข้าใจในสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงและยอมรับมันโดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงหรือดึงมันมาเป็นของตัวเอง หลักการนี้เป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ แม้ว่าจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์หรือปัญหาต่างๆได้ แต่เราสามารถปรับท่าทีของตนเองในการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้นได้ เมื่อเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปเช่นความคาดหวังความต้องการหรือความคิดที่ว่า สิ่งนี้ต้องเป็นแบบนั้น เรากำลังปล่อยให้ใจของเราไปยึดติดกับความคาดหวังที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ซึ่งทำให้เกิดความทุกข์ตามมาในทางธรรมการเห็นความจริงเป็นการยอมรับว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเพียงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามกฎธรรมชาติทุกสิ่งล้วนมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป การเห็นความจริงในทุกขณะ การเห็นความจริงในชีวิตประจำวันหมายถึงการมีสติรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ โดยไม่ให้ความคิดและอารมณ์มาบดบังการรับรู้ของเราตัวอย่างเช่น หากเรารู้สึกโกรธหรือหงุดหงิดในสถานการณ์ใดๆ การเห็นความจริงคือการยอมรับว่าความรู้สึกเหล่านั้นเกิดขึ้นตามธรรมชาติของจิตใจ แต่เราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับมันเพียงแค่เห็นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วขณะแล้วปล่อยให้มันไป การฝึกเห็นความจริงในทุกขณะนี้ทำให้เราไม่ต้องไปติดอยู่ในอดีต หรือหวังถึงอนาคต แต่สามารถมีสติรับรู้และดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีความสุขและสงบ การปล่อยวางและการไม่ยึดติด หนึ่งในวิธีที่ช่วยให้เราเห็นความจริงโดยไม่ยึดติดคือการฝึกปล่อยวาง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งต่างๆ ที่ไม่จำเป็นและไม่สำคัญในชีวิต เราจะพบว่าชีวิตนั้นเบาลง และเราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้นการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่หมายถึงการที่เราปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น การไม่ยึดติดกับความคิดและอารมณ์ก็เช่นกันเมื่อเราหยุดยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดหรือทุกข์ใจ เราย่อมสามารถมองเห็นความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น และเปิดใจรับความจริงนั้นอย่างเต็มที่ การฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การเห็นความจริงโดยไม่ยึดติดไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่เสมอไป แต่สามารถฝึกฝนได้ในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นการสังเกตความรู้สึกของเราในแต่ละขณะ การรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือการปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ การเห็นความจริงในชีวิตประจำวันนี้จะช่วยให้เรามีความสงบ และมีสติอยู่ตลอดเวลา ในแต่ละวันที่เราก้าวไปข้างหน้าเมื่อเราเผชิญกับความท้าทายหรือปัญหาต่างๆ หากเรามีการฝึกฝนสติและไม่ยึดติด เราจะสามารถเดินทางในชีวิตได้อย่างมีความสุขและไม่ตกอยู่ในวงจรของความทุกข์ การเรียนรู้จากการเห็นความจริง การเห็นความจริงในชีวิตประจำวันไม่เพียงแต่ทำให้เรามีความสงบใจ แต่ยังเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้และเติบโต เมื่อเราเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เราจะสามารถเข้าใจและยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองและผู้อื่นได้ดีขึ้น ซึ่งจะทำให้เราเป็นคนที่เข้าใจและมีเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้น การเห็นความจริงโดยไม่ต้องยึดติดเป็นแนวทางที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อให้เราเข้าใจและยอมรับสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง โดยไม่ปล่อยให้ความคาดหวังหรือความยึดติดมาทำให้เราต้องทนทุกข์ เราสามารถฝึกเห็นความจริงในทุกขณะและปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขสงบ และเต็มไปด้วยความเมตตาต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น เมื่อธรรมะถูกจำกัดด้วยกรอบความคิด หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าธรรมะเป็นของสงฆ์เป็นคำที่ใช้เฉพาะในวัด เป็นถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องฟังด้วยความเคารพแบบเคร่งครัด ต้องนั่งหลังตรงต้องพูดน้อยต้องสำรวมเหล่านี้คือภาพ หรือกรอบที่สังคมสร้างขึ้นซึ่งไม่ได้ผิด แต่ก็ควรถูกพิจารณาด้วยว่ามันทำให้เราเข้าถึงธรรมะได้อย่างอิสระจริงหรือเปล่า บางคนเมื่อได้ยินคำว่าธรรมะก็รู้สึกว่ามันยากเข้าไม่ถึงหรือเหมาะกับคนมีอายุเท่านั้น เหมาะกับคนที่ต้องการหลีกหนีโลกวุ่นวายเท่านั้นทั้งที่ในความจริง ธรรมะไม่เคยแบ่งแยกวัยวุฒิไม่เคยเลือกคนที่เหมาะสมจะเข้าถึง หากแต่รอคอยให้ใครก็ตามที่หันกลับมาสังเกตใจตัวเองได้สัมผัสความจริงของชีวิต ซึ่งนั่นแหละคือธรรมะ อิสรภาพที่แท้คือการกล้าถอดแว่นแห่งอคติ การเป็นอิสระจากการตีความคำว่าธรรมะ คือการกล้าเปิดใจว่าธรรมะไม่ได้จำกัดอยู่ในบทสวดหรือคำเทศน์หากแต่อยู่ในการลมหายใจอยู่ในการเฝ้าดูอารมณ์ตนเองอยู่ในความพยายามไม่ตอบโต้ด้วยโทสะอยู่ในการเดินผ่านเรื่องร้ายอย่างไม่จมปลัก หรือแม้กระทั่งอยู่ในการยิ้มรับความไม่แน่นอนของชีวิต คนที่มีอิสรภาพจากกรอบเดิมของคำว่าธรรมะจะเริ่มเห็นว่า แม้ตอนล้างจานก็มีธรรมะตอนขับรถก็มีธรรมะตอนที่กำลังโมโห แล้วรู้ทันความโกรธนั่นคือธรรมะที่เกิดขึ้นจริงในชีวิต ธรรมะคือความจริงไม่ใช่แค่ความดี เราถูกสอนให้เชื่อว่าธรรมะคือความดีจึงพยายามเป็นคนดีเพื่อให้เข้ากับคำว่าธรรมะ แต่หากมองลึกไปอีกชั้นธรรมะคือธรรมชาติของความจริงซึ่งบางครั้งความจริงก็ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบหรือสบายใจ เช่นความเจ็บป่วยความสูญเสียความผิดหวังสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นธรรมะ หากเรามีอิสระพอจะมองว่าธรรมะไม่ได้หมายถึงสิ่งสวยงามอย่างเดียว ธรรมะคือการไม่หลอกตัวเองคือการอยู่กับสิ่งที่เป็นอย่างที่มันเป็นไม่ว่าเราจะพอใจหรือไม่ก็ตาม และคนที่เห็นสิ่งเหล่านี้ได้โดยไม่หลบหลีกคือคนที่มีหัวใจอิสระจากการตีความที่คับแคบ เมื่อไม่มีกรอบธรรมะจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิต เมื่อเราเลิกยึดติดกับนิยามใดนิยามหนึ่งธรรมะจะไม่ใช่คำแห้งๆในหนังสือ แต่จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่เดินทางอยู่ในทุกการกระทำทุกความรู้สึกทุกช่วงเวลาของชีวิตมันจะไม่เป็นเพียงสิ่งที่ต้องเข้าใจแต่มันจะอยู่กับเราโดยธรรมชาติ เราจะไม่ต้องเสแสร้งทำตัวสมเพื่อให้ดูเหมือนเข้าใจธรรมะแต่จะกล้ารับความโกรธของตัวเองโดยไม่ซัดใคร กล้ารับความเศร้าโดยไม่โทษโชคชะตากล้ารับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่กอดอดีตไว้แน่นจนปิดกั้นการเติบโต ธรรมะคือการมีชีวิตอย่างตื่นรู้ สุดท้ายนี้ความเป็นอิสระจากการตีความคำว่าธรรมะ คือการยอมให้ธรรมะเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องมีสถานะพิเศษไม่ต้องเป็นคนดีสมบูรณ์แบบ ธรรมะไม่ใช่เป้าหมายสำหรับผู้ใดผู้หนึ่งแต่คือการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันด้วยความตื่นรู้ เข้าใจตนเองเข้าใจโลกเข้าใจความจริงโดยไม่หนีไม่ยึดไม่ตัดสินและไม่ปฏิเสธ